หมอบบ้าหมอบบ้าหมอบ
นี่นะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox แบบนี้นะครับ นี่ครับดูนี่ครับโอ้ยแม่จ๋าน้องจ๋าไปน้องจ๋า ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยแล้วเก็บข้างบนก่อนไงโอเค บอกเทคนิคให้คนดูรู้ด้วย
ไม่บอกหรอกผมไม่บอกเฮ้ย
แล้วเก็บข้างบนก่อนแล้วมึงอย่ามา
เฮ้ย ออกไป อย่าชะมอย
นี่กูตายเลยไหมเนี่ย
<laughs> อย่าเอ้ยเออเอาเลย ไอ้สัตว์
มาเก็บข้างบนก่อนกูบอกแล้ว
<laughs> ไม่สนใจ ไม่สนใจ โอ้
กูขอเก็บก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับน้องชายโอ้
อยากตายไหมไม่อยากตายไหม
ไม่อยาก ใครจะอยากตายวะ โอ้ยไอ้มดกลัว อยากไปอยากไป
จะไปกินไก่ บอกแล้วให้เอาข้างบนก่อน
เอาเอ้ยเอาไปเอาเอ้ยหุยอ่ะหุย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 ไอ้สัสเอ้ยเอ้ยโอ้อะไรวะเหยียดแม่งมึง
ข้างบน
ให้มดขึ้นไปก่อนโอเคโอเคโอเค เก็บไว้อ้าว Skibidi Dop ทุกคนครับ Skibidi Dop น้องขาไปจงไปเลยโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย กลัว มดกลัวโอเค ไปปล่อยพี่ตรงนั้นก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไปปล่อยพี่ตรงนั้น
ไม่เดี๋ยวไปปล่อยพี่รอ มันไปก่อน แล้วแต่ดวงนะคะพี่
โอ้ยแม่มึง
ดวงไหนก็ไม่ดี เก็บข้างบนก่อนพี่
ก็เก็บดี เนี่ยก็เก็บเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สามตัวนี้กระโดดกระโดด กระโดด เนี่ย
ไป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 กระโดดกระโดดเก็บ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 ปิ้ง ปิ้งไปไปไปเข้ามาเข้ามาเออเออโอ้ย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 ไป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 โอ้ยโอ้ยจูลงไปจูลงไปจูลงไปลงไปลงไป
กระโดดกระโดด เก็บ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  เคพี่
ลงไปเลยครับทุกคนโอ้ย
ตอนนั้นประตูเปิดแล้วอ่ะพี่ไปสิ
ไม่มันยังไปไม่ได้มันไม่เห็นเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเหรียญยังไม่ครบอ่ะไอ้เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับพี่ครับมานี่ น้องครับมานี่เออวอก่อน เด้งไม่หยุดเลย มึงไปเต้นเอวจะเด้งปะ
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเลย ผมเป็นซูเปอร์แมน ดีใจ มดดีใจ
เฮ้ย อย่าลืมนะว่ามันมีกล้องอยู่
อุ้ยโอ้ว่ะ ขอโทษครับคุณผู้ชม ไปเลยไปเลย
ผมเก่ง obby ครับ
ผมก็เก่งครับนี่
กูเก่งตรงที่ตาย
โอ้ย
ผมเก่ง obby ก็เพื่อผมเก่ง obby มากเลยครับสุดยอดเลยครับ
เฮ้ย ผมต้องผ่านนะครับ ถ้าผมไม่ผ่านผมมันเกย์นี่ครับด่านนี้ผมไม่ผ่านผมมันเกย์นะครับ ผมไม่ผ่านผม
ก็ผมเป็นเกย์อยู่แล้วไงครับ
อ้าวลืมตัวครับขอโทษทีครับน้องชายสุดที่รัก
ผมเป็นเกย์อยู่แล้วจ้ะไม่ผ่านเป็นเกย์อะไร
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บ
ถ้าผ่านกูจะหายเป็นเกย์ ไม่ใช่ดิ
พี่ว่าพี่ผ่านนะ พี่ว่าพี่น่าจะชนะนะครั้งเนี้ยโอ้กล้องมันมองไม่เห็นเลย
กล้องมันจะมองอะไรวะ
จูก็ปีนขึ้นมาดิ เออ แค่นั้นแหละเออปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา โอ๊ย แป๊บ กูกู ด่านนี้อีกด่านเดียวแหละจะปิดคลิปแล้วไอสัตว์คนดูเขารู้หมดแล้วว่า น้องกูกับกูเนี่ยโอ้โห
กูเกย์
ไอสัตว์ตะโกนเป็นอะไรเลย ไปไว้นะครับนี่ครับน้องผมมันเก่งครับมังกรมังกรมังกรช่องมีเงินมีช่องตลอดปีน้องครับน้องต้องแบบ โอ้ย ขึ้นมาน้องครับขึ้นมา น้องครับขึ้นมา น้องครับ ขึ้นมา พี่มองไม่เห็นน้องครับ น้องครับเฮ้ยเฮ้ย กูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย น้องครับขึ้นมาไอ้จัดเอ้ย
กระโดดไม่ได้อ่ะ
โอ้มาเดี๋ยวกูทำให้มาไอ้สัตว์เอ้ยยุ่งยากเนาะ โอ้ยบักหาผัวมึงไอ้บักสัตว์ เก๊โก พี่ว่าพี่เก่งว่ะ เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดเรื่อง
ถ้าตกตรงนี้กูขอร้อง ไม่ตกเลยขอไม่ ถ้าไม่ตกตรงนี้กูจะไม่ร้อง นี่จะขอร้อง ถ้าไม่ตกตรงนี้จะขอร้อง ขอร้องแง่แง่แง่
โอ้จูบกันเลย โอ้ย โอ้
ได้เวลาไปไป
จูอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะไม่เอานะ
ไป
ห้ามตกนะ
โอเค
จูเนียร์ครับห้ามตก น้องครับห้ามตกนะ
โอเค
โอ้ยไปซ้าย ไปขวา
ไอ้ตรงนี้ยาก
เอไปหน้า
ตรงนี้ยาก
ไปหลัง ไป ไปขาบวมไง
เริ่มเหมือนเลย
โอ้ยบักหาผัวมันไม่ตบเลย กูโมโหอย่าทำให้กูโมโหมึงอะไอพวกเด็ก
กูมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตามแล้วตามแล้ว
ไอลูกผู้ชายเป็นเกย์เอ้ย ฮีโร่
เกย์อยู่แล้วไม่ใช่
โอ้ย พอ ตาย ต่อใส่เลยต่อใส่หน้าจอเลยไอ้สัส ท่านผู้ชมครับผมเก่งครับน้องผมมันก็เก่งด้วยเห็นไหมครับอยู่ดีๆไปโอ้ไปตรงไหนไม่รู้ครับจากกรุงเทพมหานครแม่งไปจังหวัดเลยครับโอ้โห ไอสัตว์ได้น้องผมนี่มันเก่งจริงๆ
พี่เก่งด้วยพี่เก่งด้วยไง
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เสียงร้องโคตรแสบดากเลย
เมื่อไหร่กูจะได้สักทีวะ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยอย่านะ น้องขาไปน้องขา แกกู โอ้ยยา อุ้ยยา ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา
ยายายา
ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา โว้กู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 ดา
ยายายา
ผมเป็นมังกี้ดีลูฟี่แจ๊กเจี๊ยก
เจ๊กเจี๊ยก
คลิปนี้ถ้าเกิน10 นาทีกูขอให้น้องกูเป็นเกย์โอ้ยโอ้ยน้องครับมาอย่า
จะดันกูทำไม
เจอน้องโง่ โอ้โง่เหมือนกันไว้นี่หว่ะ
เพื่อนร่วมสาบาน โอ้ขอบคุณนะพี่
โอ้ ไอ้จูนี่ไอ้จู
ขอบคุณนะพี่
กูจะไม่ให้มึงไปจะให้มึงตาย
ว่าใครพี่
โอ้ยโอ้ยบักมาดิมึงมาดิ โอ้ยบักขาพวงมันนี่โง่รถกูแรงไง ไปนั่น โดน
เมื่อไหร่ผมจะผ่านสักทีพี่เอาภาพตลกได้ปะ
ได้มั้ง ไอสัตว์เอ้ย กูจะระบายอารมณ์กับเกมนี้เนี่ย จะเกิน10 นาทีแล้วเนี่ย
พี่ผมเริ่ม
ทำไม
ไอเกม
ไอเกไอเกไอเก
ถ้ากูตายในนี้นะ
ถ้ากูตายในนี้นะ
กูจะร้อง
กูจะร้องไห้
พี่กูเป็นเจ
โอ้ยไอสัตว์ควย
กูอะไรอ่ะกูอะไรอ่ะ
โอ้ยควยอะไรอะควยอะไรอะหำอะไรอะ โอ้ย ของขึ้นเลยน้องกู ขึ้นมา
พี่มันต้องหยุดก่อน ทำเลยทำเลย
พี่มันต้องหยุดก่อน ไอสัตว์กินไหม มันกระโดดไม่ขึ้น ปึ๊บปึ๊บเออขึ้นมาขึ้นมาน้องครับขึ้นมา ทำไมครั้งนี้น้องกูมันเก่งจัง
ก็ธรรมดาพี่
เออ เก่งว่ะ
ไม่ธรรมดา
เออว่ะ อุ้ย อุ้ยแป๊บนึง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 
ไม่ธรรมดาพี่ หันดิพี่หันดิ
เฮ้ยอย่าอย่าโอเคจูจูไปไป มามามา โอ้ยจูพยายามอย่าตก โอเค เก่งมาก น้องครับอย่าตกนะ
นี่เปลี่ยนผมทำไมครับ
โอ๊ยอุ้ยสัตว์เอ้ย อุ้ยขนหำลุกเลย
กล้องมันอ่านพี่
ฮะ โอ้ยขนหำ
กล้องไปตามพี่อ่ะ
ขนหำลุกเลยไอ้สัตว์
กล้อง
เอาเอาเอาเรียบร้อยครับ โอ้ยสัตว์เอ้ย
เพิ่งจมตัวเองไว้เมื่อกี้
โอ้ย ขอปิดคลิปแค่นี้ได้ไหมเนี่ย
กดหำลูกแล้ว
เออจูปิดคลิปแค่นี้แหละ
โอเค
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูจนจบคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบายซิกมา